จะหมดแล้ว โอ้ยอะไรกันนักกันหนา
หมดแล้วเหรอ
เอาหมดแล้วเหรอเค้กหน้านิ่ม
เอามาแจกหรือเอามาทิ้ง
เอามาร้อยครับเปล่า
เอามาเท่าไหร่
เอามาเท่าไหร่
สองพัน
ฮะ หมดแต่กี่โมง
เก้าโมงนิดๆค่ะ
ร้านนู้นเขาไปกินหมดแล้ววันนี้
ยังไม่
รูปนี้มึงเอาไปทิ้งท้องนาได้ไหมเนี่ย นะ
ได้พี่เดี๋ยวเอาขึ้นหิ้ง
ปัดโธดูที่หน้าดำเป็นฝ้าหมดแล้ว
ขึ้นฟ้ามาแล้วเดือนตากแดด
ไปเปลี่ยนมาใหม่รูปนี้ไม่เอา ทุกวันเถ้าแก่กี้หน้าใหญ่
ว่านเกือบออกโรงงานไม่ได้ติดหน้าตัวเองไง
ได้ เอา
แล้ว
หมื่นถ้วยดู
ตอนตอนนั้นห้าพัน
ดูกล่องดูดูกล่องเธอดิ
ไม่ทราบไม่ทราบ
ป้าคือหมื่นถ้วย วันอาทิตย์หน้ามาสองหมื่นถ้วยได้ไหมเพราะว่ามันหมดเก้าโมงครึ่งนี่เขาหมดแล้วนะ
ผมว่าเข้าโรงพยาบาลอีกรอบแน่
จอเบเกอรี่เนี่ย
พี่ยาเดี๋ยวเจอหนูที่โรงพยาบาลนครธนเลยนะคะ
เฮ้ย เธอมันนักสู้เปล่า
หนูนักสู้แบบพี่ยาอยู่แล้วค่ะ
เออ พี่ยาน่ะผ่านมาหมดแล้วน้ำพริกวันละแสนกระปุกพี่ยาก็ทำ
เดี๋ยวหนูจะตามพี่ยาไปติดๆเลยนะคะ
เออไป อย่าท้อทำอะไรอย่าท้อสู้เอง อย่ามองมาดามมาดามฟินเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าพี่ยาพูดว่ามาดามเก่งมันจะขำไหมเออมันเป็นมุก
นี่เก็บไว้ในไก่ย่าง
มาดามอะไร มาดามเก่ง
มาดามเกณฑ์โดนแล้วง่วงทันทีใช่ไหม
อันนี้ต้องเกาะกระแสพี่ยาเว้ย
ขนาดขนาดลูกน้องยังนั่งหลับอ่ะ
นะ ต้องเกาะพี่ดา เพราะพี่ยาดัง
ไปนี่มาดามเก่ง มาดามเก่งดูอยู่เปล่า ดูอยู่เปล่าดูอยู่ไหมนี่
พี่ยาทำไมสวย
นี่นี่มาดามอะไร
เออวันนี้พี่ยาสวยอ่ะ
มาดามอะไร
นี่ไง
มาดามอะไร
เออวันนี้สวย
มาดามเก่งสปอนเซอร์พี่พี่เอกเขา
พี่ยาวันนี้ทำไมสวยจังเลย
support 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 เขาเยอะๆหน่อยนะมาดามเก่ง
นี่เขาเดินมาเรื่อยๆแล้ว
พี่ยาจะจะหมดแล้ว โอ้ยอะไรกันนักกันหนา
หมดแล้วเหรอ
เอาหมดแล้วเหรอเค้กหน้านิ่ม
เอามาแจกหรือเอามาทิ้ง
เอามาร้อยครับเปล่า
เอามาเท่าไหร่
เอามาเท่าไหร่
สองพัน
ฮะ หมดแต่กี่โมง
เก้าโมงนิดๆค่ะ
ร้านนู้นเขาไปกินหมดแล้ววันนี้
ยังไม่
พี่ยา
เนี่ยพรีเซนเตอร์มาแล้วเนี่ย
นี่ไงเถ้าแก่กี้อยู่นี่
มาแล้วเนี่ย
เออ
ไวมากอ่ะ
ค่ะ แล้วพี่ยาจะเอามือไหนเซ็นเนี่ย
ไวมาก
เอาไปไป
เทรวมกันเลยได้ไหม
เอาไปไปเอา
อร่อยเกิน
ซอยตันแล้วซอยตัน ซอยตันแล้วตอนนี้ลูกค้าคนดูอะไรพี่พี่ พี่ตังคนดูอะไร เอาไปสามพันสองร้อยคนดู
ไม่เจอพี่หนิงเลยเนี่ย เนี่ย
เอาไปไปไปต่อไปดูร้านอะไร
มาเมื่อวานไม่เจอพี่หนิงเลย
ไปไปไปเจ้าของร้านไม่เคยมา
ตายแล้ว มันเยอะขนาดนี้
เจ้าของร้านไม่เคยมากล้วยทอดทอดไม่ทันแล้วจ้า คนเยอะมาก
มากมากเลย
มากันยังไงเนี่ย
เมื่อวานวันจ่ายวันนี้วันแจกปะเนี่ย
มาเพราะอะไร
อันนั้นห้าบาท
ไม่เอายังไม่โดนใจมาเพราะอะไร
มาดูของ
ไม่โดน
ไม่ใช่เออเอาใหม่มาเพราะอะไร
หนึ่งสองสาม เออ
กินก็ปลาหน่อยนะ ดูน่ากินแล้วพอกลับมาแล้วสุดท้ายเป็นไง
ซาลาเปาไข่หงส์ครับ หมดไหมขึ้นไหมตั้งแต่แนะนำ
แล้วสองหม้อขายได้กี่ร้อยถ้วยวันนี้ ห้าร้อยโอ
ห้าห้าร้อย้
ย
กำไรเท่าไหร่
กำไรอะไร
แล้วไม่สนใจยอดขายเหรอ
พูดเลยไม่ต้องอาย โอ้
โอ้
ย
ย ห้าร้อยเท่าไหร่วะเครื่องคิดเลขอยากรู้ว่ะ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลข
เฮ้ยไม่ใช่ตอน
เครื่องคิดเลข
ตอนแรกก็บอกว่ากำไรครึ่งนึงเฮ้ยไม่รู้เท่าไหร่
เจ็ดพันห้าครับ
ไม่รู้เท่าไหร่
เจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้า
ไม่รู้ ไม่สนใจยอดขายอยากรู้กำไร
ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ขายได้เจ็ดพันห้า
ห้าร้อยถ้วย
ไอ้เครื่องคิดเลขอยู่ไหน
เจ็ดพันห้า
กำไรกำไรขึ้น
สามพันแปด
อ้า
กำไรสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเออไม่ใครเนี่ย
สองชั่วโมงแค่นั้นแหละ
สองชั่วโมง เร็ว เร็วเร็วนี่นะ พวกนี้มึงเอาไปทิ้งท้องนาได้ไหมเนี่ย
ได้พี่เดี๋ยวเอาขึ้นหิ้ง
ปัดโธดูที่หน้าดำเป็นฝ้าหมดแล้ว
ขึ้นฟ้าหมดแล้วเดือนตากแดด
ไปเปลี่ยนมาใหม่รูปนี้ไม่เอา
ได้ได้
เฮ้ย
ทั้งฝ้าทั้งฟัน
จะแม่อภัยก็เอารูปนี้มาติดตรงนี้เลย
ลานลานแรก
ลานจอดรถนี่ก็สามไร่
อ่ะสามอันนี้หก
หก
เป็นเก้าข้างนู้นอีก
ตรงนู้นสอง
สองเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ดไร่ไม่พอ ไม่พอดูดิเถ้าแก่กี้ดูดิมันพอที่ไหน มันไม่พอ
เออต้องทำชั้นใต้ดินแล้วท่านจะพอ
ดูดิ ดูดิมันเต็มไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
แหมรถเถ้าแก่กี้นี่มันโดดเด่นกับคนอื่นเขาเลยนะ
เนี่ยรถอะไรมันแดง
ไอ้รถคันแดงๆอ่ะ ไอ้รถคันเนี้ยไปเจาะยาง ไปเจาะยางรถ
เจาะไม่ได้
ฮะ
โอ้โหแต่มันกว้างมากเลยอ่ะพี่ยา
เนี่ยมันเต็มหมดแล้วอ่ะ
เต็มหมดเลยอ่ะ
มันเต็มหมดแล้วแล้วต้องสงสัยต้องต่อ
เออ ต้องทำเป็นชั้นเหมือนห้างป่ะมันวนๆขึ้นอ่ะ ตีขึ้นเข้าปากเข้าจมูกขนาดนี้
ตีเลยใช่ไหมคะ
ตี กำลังพูดอยู่ดีๆเนี่ยกลิ่นจมูกมันเข้าจมูกหมดเลยอ่ะ หมักยังไงเนี่ย หมักหมักตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วป่ะ
ไม่ใช่ค่ะใช้ใจหมักล้วนๆเลยค่ะ
เหรอ อ๋อใช้ใจหมัก
หมักค้างคืนหนึ่ง
หมักค้างคืนหนึ่ง
หมักค้างคืนต้องให้ได้อย่างน้อยแปดชั่วโมงค่ะ
อ่ะแล้วถ้าขายดีๆงกสูตรไหม ไม่งกจริงปะเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก็หาว่าพี่ญาบังคับอีก เดี๋ยวก็หาพี่ญาบังคับให้บอกสูตรอีก
สูตร คิดเอง
เอง แดกเองนิ่มนิ่มนิ่ม
ขาย ปกติขายที่ไหน
อ่าเมื่อก่อนเคยขายอยู่
ขาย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 ก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ
อ่ะแล้วก็หยุดไปอย่างนี้เหรอ
แล้วก็หยุดไปมาทำงานประจำค่ะ
มาทำงานประจำ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนแล้ว
ดีใจ
แล้วตอนนี้ก็คือลาออกมาแล้วก็มา
ยังค่ะยัง
อ๋อทำงานประจำ
วันนั้นพอพี่ยาบอกว่าผ่านดูดกอดคอไปเลยบอก
เหรอ
เออพี่ยาดูกล้องวงจรปิด
ขอบคุณค่ะ
โอ้
จะเอามาฝากพี่โจ้พี่โจ้บอกว่าไม่รับปากนะถ้าจะถ้าพี่ยาโทรไปแพลวไม่เอา ถ้าไม่โทรแพลวไม่เอาเนี่ยพี่โจ้ผมมีโอกาสไหมไม่รับปาก เอาก็ออกไปพี่โจ้ถามว่ากลับไปยังยังพี่เอาขายให้เลยพี่ยาชิมแล้ว ร้อย
เออ
เลยวันเสาร์เอามาขายเลย
โอ้โหผมขายชุดเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
ไหนไหนมาดูสิ
ตอนนี้รอข้าวเหนียวอยู่ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวยังไม่สุก
ข้าวเหนียวยังไม่ยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วทำไมเธอไม่เตรียม
ขอขอขอยืมขอยืมโชว์หน่อยได้ไหม
ขอยืมยืมข้าวเหนียวลูกค้าแล้ว นี่
ประมาณประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่นี่จ่ายตังค์
มีคนมา
เอง
พี่พี่แนะนำด้วยหน่อย เอาน้ำพริกปลาร้าพี่ยานะมาขายด้วย
ได้ไปซื้อมาเดี๋ยวโลละสอง
ใช่ซื้อเป็นกิโลอ่ะแล้วใส่ใส่ถุง
โลละโลละ โลละสองร้อยเอง
ใส่ถุงสามคูณห้าแล้วให้ลูกค้าชิมด้วย
นี่
ตังเคยกินไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอดกับไอ้น้ำพริกปลาร้าน่ะ
ปลาร้าอร่อยอร่อยอร่อย
กินหมดทุกน้ำพริกแล้ว
พริกปลาร้าอร่อยนะ
ใช่ นี่แมวทัน
ปลาร้าร้านในพีอร่อย
ได้ครับ
ยังไม่ได้เลย
ไม่กินไปเรื่อยไปราวแล้ว กินแล้ว ไม่ถ้ากินกับจับปลาอร่อย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวก่อน
นุ่มเหมือนกันนุ่ม
แล้วไปยืมแล้วยืมลูกค้ากินเหรอ
คุ้มมากเลย กอดคอกันเลยวันนั้นดีใจ
มีมีมีใครมีน้ำพริกปลาร้าพี่ยาไหมขอซื้อต่อหน่อยครับ
ดีเลย
อันนี้มีใครรับเป็นขีดไหมคะ รับสองขีดรับสองขีด
นุ่มไหมหมูนุ่มไหม
อย่าให้อย่าให้เถ้าแก่
แบบนี้นะ
เราก็นุ่มหมูก็นุ่ม
กี้เลี้ยง
นะอร่อยนะ นี่ทีหลังนึ่งมาเยอะๆหน่อยดิโอ้
วันนี้นึ่งมาก่อนสิบห้าโลก็ไม่ทัน
ทีหลังนึ่งมาห้าสิบโลเลยนะเออ
ห้าสิบโลเลยเหรอ
เอาหม้อนึ่งมาเลยเจ็ดตัวเนี่ย
ค่ะพี่ดา
ใช่เอามานึ่งตรงนี้เนี่ยนึ่งแบบนี้เจ็ดแปดตัวเนี่ย
หม้อเนี้ย
ไปเกณฑ์ญาติพี่น้องมาก่อน
ไป ไม่ไม่เขาไม่รู้ว่าจะขายดีขนาดนี้เขาไม่รู้
ใช่ แล้วเราคิดไหมว่าจะขายดีขนาดนี้
ไม่คิดค่ะจริงๆอันนี้เรื่องจริง
คิดว่าประมาณไหนอ่ะ
ก็คิดว่าประมาณแบบเอาวันสักประมาณสามสิบโลสี่สิบโลแต่แบบพอเมื่อวานมาก็คือ
ห้าร้อยโลเอาไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
กระทะก็เล็กขวดก็เล็ก
ไปไปซอยนู้นไหมซอยนู้นไหม
สองสองขีดนะคะ ไปเยอะ
คิดนานไหมจะได้รอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวน่าจะนานอยู่นะคะ
ไปหมดไปหมดไป กินนี่นี่ขนมตาลเมื่อวานให้กินยัง
ขนมตาลคนลุมพรีเซนเตอร์หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
อันนี้สองขีดนะคะหกสิบบาทค่ะ สองขีดจะรับ
จ่อยแล้วจ่อยแล้ว จ่อยแล้ว
จอยแล้ว
เห็นหน้าจอตลอดเลย
หรือยังเมื่อวานนี้
ดูแล้วครับ
อันนี้โดนตีป่ะอันนี้โดนตีป่ะเนี่ย
เป็นไงล่ะ
มันเป็นยังไงเมื่อวานเนี่ย
ไปอ่านคอมเมนต์หรือยัง
อะไรครับ
อ่านแล้วรู้สึกยังไง มีแต่คนด่า
ปลื้มก็ปลื้มครับที่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองพี่ยาครับรู้สึกว่าเออคนโตมามีแบบเออ
อ่า ใช่
ถ้าเขาไม่รักหรือว่าไม่อะไรเราก็คงไม่ตักไม่ไม่เตือนนะครับ
ใช่แล้วคนมาคอมเมนต์ว่าจริงครับพี่ยา บางทีเขาเหมือนหงุดหงิดแต่ว่าเขาให้อภัยนะปรับใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่
ได้
นะคือการเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะแต่คำติคือเขาติให้เราเป็นคนดีไงนะอย่าโกรธนะ
กะเพราไก่หงไหมครับลูกค้าบาทแต่เจตนามันดีไงเมื่อ
ไม่ไม่โกรธอยู่แล้วครับ
อืม
วานอ่ะคือ
ใช่
อืม
คือของอ่ะมันถึงช้ามันเอมันเลยตาม
ใช่ ใช่
ใช่
ทีเนี้ยไอ้ที่มีอารมณ์นิดๆเนี่ยมันคือมันเป็นมันมัน concern
อ่า เราเหนื่อย
มันมันเป็นห่วงเฮ้ยทำไมของมันช้าใช่ไหมฟิล
ใช
ใช่
เมื่อวา
่
เราเราก็เล่นกับคนหลังบ้านเฮ้ยทำไมช้าจัง
นอ่ะ
อ่า
อ่า
หน้าบ้านมันเข้าใจหาว่าเราคุยกับลูกค้าแต่เราไม่ได้ตั้งใจ
จริงๆเราคุยกันหลังบ้าน
ใช
ใช่
แต่ลูกค้าได้ยิน
่
ใช่
แล้วทีนี้เขาก็มาบอกแหละบางทีน้องเขาหน้างอจริงๆนั่นแหละพี่ยาก็ไม่ได้คิดเองนะที่พี่ยามาตีมันน่ะเพราะว่ามันดื้อ <laughs> แล้วหายดื้อยังเอาอีกสักทีไหม
ไม่เอาแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนป้ายเนี่ย
เฮ้ยเออเบื่อว่ะหน้าเนี้ย
เปลี่ยน
เนี่ยแล้วมันบอกก็ว่ารักพี่ยารักพี่ยาแต่ดูมึงเอาป้ายมาสิ
<laughs> ไหนไหน
ไปเอาไปดู
ป้ายเป็นประเด็น
หน้าดำหมดแล้ว
ไม่เอาพี่ยาไปยืนตากแดดมันก็ขึ้นฝ้าหมดดิ
เออ ใช่ดูดิหน้าดำหมดแล้วอ่ะไปไป นี่กินไก่ย่าง
เฮ้ยถ้าใครมาถามบอกว่าอย่าเก็บตังค์ไหม พูดพูดพูดกันพูดกัน เก็บไหมพี่
ไม่เก็บแล้วอะไรรู้ไหมมันอ่ะเป็นคนดีจริงๆในลึกๆแล้วพี่ยารู้เลยเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะให้อภัยเขาเถอะแต่เขาสอนคนเขาสอนจริงเขาสอนไม่หวังผลตอบเดียวกับพี่ยา